การปฏิบัติก็ต้องมีความอยากจึงจะปฏิบัติได้ ถ้าไม่อยากจะไปพระพระนิพพาน จะไปทำไมจะเดินตามมรรคทำไม เราทำให้เห็นว่าการเดินตามมรรค ให้ผลดีในชาติหน้า ถ้าไม่เห็นตามนั้นไม่ไม่อยากตามนั้นก็ไม่ทำ ดังที่พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ ธรรมทั้งหลาย มีฉันทะเป็นมูลคำว่าฉันทะ บางครั้งเราแปลว่าความพอใจบางครั้งก็แปลว่าความอยาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจของเราเกี่ยวข้องที่ใจของเราทำ เรามีความอยากออกจากความอยาก ที่นี้เรารู้อยู่ว่าการปฏิบัติ มีจุดประสงค์เพื่อจะ ปราบความอยากปราบฉันทะกับราคะ แต่ว่าต้องใช้สองอย่างนี้จึงจะเป็นไปได้ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งพระอานนท์ก็อยู่ในอาราม มีพราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปหา ก็ถามว่าที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติอยู่นี่มีจุดประสงค์อย่างไรบ้าง พระอานนท์ก็ตอบว่า ก็จุดประสงค์อันหนึ่งของเราคือที่จะละฉันทะ แล้วทาง ดำเนินมีไหมที่จะละฉันทะ พราหมณ์เขาถาม พระอานนท์ก็ตอบว่ามี ท่านก็อธิบายเรื่องอิทธิบาท มีฉันทะมีวิริยะมี จิตตวิมีวิมังสา พราหมณ์ก็เลยย้อนมาเอาทางนี้มันเป็นทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเพราะจะใช้ฉันทะละฉันทะเป็นไปไม่ได้ พระอานนท์ก็ย้อนถามอีก จะยกตัวอย่าง พราหมณ์ที่มาที่อารามเนี่ยก่อนที่จะมามีความอยากใช่ไหมก็ใช่ ในตอนที่มาถึงอารามแล้วความอยากนั้นมันยังอยู่ไหมก็ไม่อยู่เพราะมันถึงแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น ต้องปฏิบัติด้วยความอยาก พอมันถึงจุดหมายปลายทางของเรา ซึ่งไม่มีความอยากอะไรอีกแล้วมันไม่มี หน้าที่ที่จะอยากอะไร เพราะพระนิพพานเป็นความสุขที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่มีอะไรบกพร่อง เราจะอยากอะไรอีก มันก็วางได้ ขนาดมรรคยังวางได้ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง อนาถบิณฑิกะ จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าเวลาเช้าพระพุทธเจ้าก็จะออกบิณฑบาต พระทั้งหลายก็ออกบิณฑบาต แทนที่จะไปที่เชตวัน ก็ไปหาพวกเดรัจฉี ลองฟังดูว่าเขาสอนยังไงบ้าง พวกเดรัจฉีก็เห็นอนาถบิณฑิกะมาแต่ไกล ก็บอกว่าเอาหยุดหยุดพูดนะ นี่มันลูกศิษย์ของพระ สมณโคดมเขาชอบความสงบถ้าเราถ้าเขาเห็นว่าเราสงบอยู่ บางทีเขาจะเข้ามาหาเรา อนาถบิณฑิกะก็เข้าไปหา และเขาก็ถาม ว่าที่พระพุทธเจ้ามีความเห็นยังไงบ้าง ทีนี้อนาถบิณฑิกะ ทั้งทั้งที่ว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ตอบว่าไอ้ความเห็นทั้งหลายของพระพุทธเจ้าฉันไม่รู้ทั่วถึงนะ ในพระสงฆ์เป็นยังไงความเห็นเป็นยังไงบ้าง อนาถบิณฑิกะก็พระสงฆ์ที่เป็นสาวกแท้จริงของพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จะรู้ความเห็นเหมือนกัน เขาเยาะเย้ย แล้วก็ถามว่า แล้วความเห็นของคุณล่ะ เป็นยังไงบ้าง อนาถบิณฑิกะก็ตอบว่า ขอให้ฟังความเห็นของท่านทั้งหลายก่อน พวกเดรัจฉีจึง เอาคำสอนของตัวเองออกมา ว่าโลกมันมีมีที่สิ้นสุดโลกไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่ง มีทั้งหมดสิบอย่างซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกี่ยวข้องเลย ว่าโลกจะมีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ไม่เป็นปัญหา ปัญหาคือทุกข์ ทีนี้อนาถบิณฑิกะก็บอก เดรัจฉีเหล่านั้น ว่าที่ท่านทั้งหลายมีความเชื่อแบบนี้แบบนั้น เพราะฟังมาเพราะปรุงแต่งขึ้นมา ถ้ายึดความเห็นเหล่านั้น ยึดในสิ่งที่ปรุงแต่งนั้นก็ยึดในสิ่งที่เป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เลยยึดในความทุกข์ โดยเปล่าประโยชน์ เดรัจฉีก็เลยย้อนถามว่าความเห็นของคุณเป็นยังไง อันนี้เป็นการก็ตอบไป ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ที่ปรุงขึ้นแล้วโดยเป็นเป็นสังขารนั้น ล้วนเป็นอนิจจัง เป็นสิ่งที่ควรปล่อยวาง เจ้าหน้าที่ก็นึกว่าจับตัวได้ เอาแล้วถ้าถ้าว่าคุณยึดในความเห็นอันนี้ก็ยึดทุกข์เหมือนกันนะ อันนั้นอเมริกาก็บอกเปล่าก็ความเห็นอันนี้สอนให้ละ ทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งละความเห็นที่เป็นสมาธิด้วย ก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง แต่ต้องละเป็นขั้นเป็นตอน อธิบายว่า ความเห็นถูกต้อง ว่าสิ่งที่ควรละนั้นเริ่มแรกเราละในสิ่งที่เป็นอกุศล พออกุศลหมดแล้ว แล้วก็ย้อนกลับมาดูว่าขณะกุศลธรรมก็เป็นสังขาร ก็อนิจจังเหมือนกันทุกข์เหมือนกันมันสิ่งที่ควรปล่อยวาง เรียกว่า สมาธิ มันสอนให้ละตัวเองได้ ทิฏฐิอย่างอื่น ทำอย่างนั้นไม่ได้เลย เพราะสมาธิดูที่อาการที่เรามีความเห็น อาการที่เรายึดความเห็น จึงเป็น ทิฏฐิที่พิเศษกว่าทิฏฐิทั้งหลาย ก็ความเห็นทั้งหลาย มันสอนให้ละตัวมันเองได้ ก็เหมือนคำที่ว่าสเบธรรมานัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาควรจะปล่อยวางเราคิดอยู่ว่า ธรรมทั้งหลายควรจะปล่อยวาง ก็ย้อนกลับมาดูว่าไอ้คำว่าธรรมทั้งหลาย นั่นก็เป็นธรรมเหมือนกัน ควรจะละเหมือนกันเพราะเป็นสัญญาเหมือนกัน อยู่ในขันธ์ห้า นี่ความเห็นพิเศษ ความเห็นของพระพุทธเจ้ามันพิเศษอยู่ตรงนี้ มันใช้ประโยชน์ได้เมื่อใช้ประโยชน์ได้แล้วมันจะสอนให้ละมันได้ ใจของเราจึงอิสระได้เต็มที่ แต่ที่จะประกอบขึ้นมาให้เป็นขึ้นมาต้องอาศัยความอยากในเบื้องต้น ต้องเยอะในเบื้องต้น เยอะแล้วก็ใช้ ให้เป็นประโยชน์ เพราะมันทำประโยชน์ได้แล้ว แล้วก็วางได้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เทียบเหมือนกับว่าเราจะสร้างโต๊ะสักโต๊ะหนึ่ง ต้องมีเครื่องมือต้องจับนู่นเลื่อยบ้างค้อนบ้างอะไรบ้าง จับแล้วก็วางจับแล้วก็วาง จนกระทั่งงานเสร็จพองานเสร็จแล้วก็วางได้หมดเลย เพราะผลงานของเรามัน มีอยู่แล้วสมบูรณ์แล้ว เพชรกันตรงที่ว่า เราได้โต๊ะมา ก็ให้ความสุขได้บ้างแต่มันไม่ใช่บรมสุข แต่ถ้าเป็นช่างไม้ก็ต้องสร้างโต๊ะต่อไป เก้าอี้ต่อไปอะไรอะไรต่างๆแต่พระนิพพานมันพิเศษ พอถึงแล้วไม่ต้องไปทำอะไรอีกไม่ ไม่คิดจะหวังอะไรอีก เพราะมันพอทุกอย่าง จึงเป็นวิชาพิเศษ เป็นวิ เป็นทักษะพิเศษ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจถึงแม้ว่าผลผลสุดท้ายในการภาวนาคือการละ ตัณหา ละฉันทะ แต่ว่าต้องรู้จักใช้ ฉันทะกับตัณหาในการภาวนา มันจึงจะเป็นไปได้